โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ดบาปกันอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิป Update ข้อมูลข่าวสารก่อนที่ patch จริงจะ Update ในวันพรุ่งนี้ครับเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับทุกวันจันทร์เนี่ยทางเกม เจ็ดบาปนะครับก็จะมีข้อมูลข่าวสาร Update มาให้เรารู้ล่วงหน้ากันว่าพรุ่งนี้จะมี Update อะไรบ้างนะครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับบอกเลยครับว่ากิจกรรมก็ยังขนมากันไม่หมดนะสำหรับเกม เจ็ดบาปจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านี่ครับแจ้งปิดปรับปรุงรายละเอียด Update ในวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเก้านะครับสำหรับรายละเอียดรอบนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะเปลี่ยนคนที่ดูแลตรงนี้ครับเพราะข่าววันนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีรูปเยอะมากนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นครับก็เดี๋ยวเรามาดูไล่ไปเลยแล้วกันในวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเป็นระยะเวลาทั้งหมด สองชั่วโมงครึ่งนะครับตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงบ่ายสองครึ่งครับที่สำคัญนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมออกเกมก่อนเซิร์ฟทำการปิดปรับปรุงด้วยนะเพื่อป้องกันข้อมูลของเราสูญหายครับและในวันพรุ่งนี้นะครับหนึ่งในสิ่งที่ทุกคนถามมาเยอะที่สุดนะว่าพี่เมื่อไหร่ chapter บทที่ สิบสอง จะ Update เข้ามานะครับนี่ครับพรุ่งนี้เลยครับมาแล้วครับสำหรับเนื้อเรื่องบทที่ สิบสอง นะครับการต่อสู้สุดดุเดือดเอสทารอซ่าแห่งบัญญัติสิบประการกับเอสคานอร์แห่งอัศวินเจ็ดบาปครับใครที่กำลังรอเนื้อเรื่องใหม่อยู่นะครับพรุ่งนี้ก็มาให้เพื่อนๆได้เสพกันต่อแล้วนะและแน่นอนว่าเนื้อเรื่องใหม่เนี่ยก็มาพร้อมกับอัศวินคนใหม่ด้วยครับสำหรับรอบนี้เนี่ยเป็นอวตารแห่งความศรัทธาหัวหน้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ ซาราทรัสนะครับถ้าออกเสียงญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นซาราโทรัสนะครับก็อ่านแบบไหนก็ได้นะเอาเป็นว่าเข้าใจเป็นตัวละครเดียวกันเป็นรู้เรื่องครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูผมก็จะพาเพื่อนๆไปดู tier ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นอีกเช่นเคยนะครับรวมไปถึง skill กับความสามารถด้วยซึ่งตัวละครใหม่นี้นะครับจะได้จากกิจกรรมสุ่ม Step Up สิ่งยืนยันความเชื่อนะครับและแน่นอนว่าซาราโทรัสที่ Update เข้ามานะครับมาพร้อมกับการปลุกอุปกรณ์ระดับ UR ได้ด้วยครับต่อมาครับก็จะเป็น Final Boss ที่ทุกคนรอคอยครับรอบนี้เนี่ยจะเป็นสงคราม finalboss ของ Diane นะครับน้อง Diane ยักษ์ของเรานั่นเองนะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะจะเป็นร่างยักษ์ครับและ finalboss นะครับสิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือ costume ระดับ UR ฟรีๆนะครับซึ่งรอบนี้ก็จะมี สาม ชิ้นอีกเช่นเคยนะครับจะเป็นชุดหัวแล้วก็อาวุธครับสำหรับรายละเอียดเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึงนะต่อมาสุ่มสุดพิเศษเปิดเทอมใหม่ครับเพิ่มอัตราการออกของ เอส เอส อาร์ ขึ้นเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกลับมาอีกครั้งครับสำหรับตู้ rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นรอบที่สามนะ ก็ถ้าเกิดให้เดานะครับตัวละครในตู้ก็น่าจะเป็นตัวละครในภาพตรงนี้แหละครับสำหรับใครที่ต้องการตัวเด่นๆอย่างปลาเขียวนะครับดัตมานฟ้าบันกระบองนะครับหรือว่าน้อง Diane นะครับตู้นี้เนี่ยก็มีให้เพื่อนๆได้สุ่มกันด้วยครับที่สำคัญนะครับเพื่อนๆสามารถรับตั๋วสุ่มสุดพิเศษเปิดเทอมใหม่ได้จากกิจกรรมแบบฟรีๆด้วยนะแต่ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องรอดูอีกทีครับว่าเราจะได้ตั๋วกันกี่ใบนะคอนเทนต์ต่อมากิจกรรมสุดพิเศษเปิดเทอมใหม่ครับก็จะมีทั้งหมด สาม กิจกรรมด้วยกันครับอย่างแรกจะเป็นเช็คชื่อสุดพิเศษเปิดเทอมใหม่อันนี้ก็จะเป็น Daily Login รายวันนะครับกิจกรรมรูเล็ตเปิดเทอมใหม่และสุดท้ายจะเป็นศูนย์แลกเปลี่ยนสุดพิเศษเปิดเทอมใหม่ครับสำหรับรายละเอียดคอนเทนต์ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ Update ขึ้นมาอีกทีต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ของรางวัลจะแจกอะไรคุ้มค่าขนาดไหนนะครับ ต่อมาครับเดือนใหม่ก็มากับฮอกพาร์ทเปิดเทอมใหม่เช่นกันครับ ซึ่งฮอกพาร์ทนะครับของเด่นๆในรอบนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น costume ประดับโรงเตี๊ยมนะครับกับตั๋ว Gacha การันตี part หนึ่งกับ part สองอย่างละใบนะครับสำหรับฮอกพาร์ทเนี่ยมันก็คุ้มอยู่แล้วนะปกติ และในวันพรุ่งนี้ครับก็จะมี Update costume นักเรียนวัยใสนะครับจะเป็น costume ของบัญญัติสิบประการนะครับทั้ง หก ตัวละคร ซึ่งจะมาในรูปแบบร้านค้าขายนะกับกิจกรรมในเกมแจกชุดครับก็จะมี หก ตัวละครนี้เลยนะ ก็ถ้าเราลองดูจากหน้าตานะ รู้สึกว่านักเรียนเนี่ย วัยไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ โอ้โหดู แต่ละตัวนี่ดูหน้าแบบโหดๆทั้งนั้นครับ นอกจาก costume นักเรียนวัยใสแล้วนะครับ ยังมีเซต costume ของซาลาทรัสด้วยนะครับ และสำหรับสายคุ้มค่านะครับพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีแพ็กเกจตั๋วสุดพิเศษเปิดเทอมใหม่มาขายด้วยครับ ซึ่งตั๋วอันนี้ก็จะเป็นตั๋วไว้เปิดตู้ Gacha rate เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะสำหรับตรงนี้เนี่ยผมจะเปิดหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวผมอาจจะดูอีกทีนะครับ เพราะว่าตัวละครในตู้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมมี ulti เกือบตันค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ตัวสำคัญสำคัญ ต่อมาเพิ่มเฟอร์นิเจอร์ธีมสถาบันกวดวิชา สิบ อย่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกช่องทางการรับด้วยว่าได้จากอะไรบ้างนะครับ ซึ่งช่องทางการรับเนี่ยก็จะมี สาม ช่องทางด้วยกันครับ ช่องทางที่หนึ่งนะครับจะเป็นกิจกรรมรูเล็ตเปิดเทอมใหม่นะครับ อันนี้จะได้จากคอนเทนต์รูเล็ตนะ อันที่ สอง จะเป็นฮอกพาร์ทเปิดเทอมใหม่ครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราจะต้องใช้เพชรซื้อจำนวน สามสิบ เพชรต่อ หนึ่ง ชิ้นนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราอาจจะรอดูก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ในโรงเตี๊ยมของเราเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นธีมสถาบันกวดวิชาให้เราฟรีนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือน เก้า หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟ จนไปถึงวันที่ สิบสาม เดือน สิบ ครับ ถ้าเกิดเราถูกใจหรือว่าชอบชิ้นไหนเนี่ยเราอาจจะค่อยไปซื้อเก็บไว้ได้นะครับตรงนี้ และในวันพรุ่งนี้จะมี หนึ่ง อัศวินที่ลงตู้สุ่มแบบถาวรนะครับ ก็จะเป็นฟราวดินสีเขียวนะครับ ซึ่งฟราวดินเนี่ยก็จะอยู่ในตู้ Gacha การันตี part ที่สองนะครับ กับตู้สุ่มเผ่าพันธุ์ part ที่สองครับสำหรับรายละเอียด Update ใหม่พรุ่งนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับ แต่ว่ามันจะมีกิจกรรมแล้วก็แพ็กเกจที่สิ้นสุดลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือเยอะมากๆนะ ก็เดี๋ยวผมไล่ไปเลยแล้วกันสำหรับเพชรหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยก็จะ reset เหมือนทุกสัปดาห์ปกตินะครับ กิจกรรมครบรอบครึ่งปีนะครับพรุ่งนี้จะหมดทุกอย่างนะครับ อันแรกก็จะเป็น Gacha ตู้สุ่ม หก ตัวละครสงครามบอสนะครับ แล้วก็รวมไปถึงศูนย์แลกเปลี่ยนอัศวินที่ใช้ สอง เหรียญเพื่อแลกอีก หนึ่ง ตัวที่เราต้องการนะครับ สุ่มการันตีอัศวินฉลองครบครึ่งปี อันนี้น่าจะเป็นตู้ดัตลอตเวนะ แล้วก็จะมีภารกิจ เจ็ด บาปนะครับ ทอง Payback ก็จะหมดพรุ่งนี้แล้ว อย่าลืมไปกดรับกันด้วย dungeon รางวัลใหญ่กิจกรรมข้ามสะพานนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ใครที่ยังไม่ได้ใช้นะครับ ไปใช้ให้หมดด้วย เพราะว่าของรางวัลนี้มันดีมากๆครับ กิจกรรมแชร์ เอส เอ็น เอส นะครับ ก็จะหมดในวันพรุ่งนี้ ศึกปราบปรามภูลิงภู กิจกรรมเพิ่มจำนวนเหรียญมิตรภาพนะครับ กิจกรรมแลกของขวัญในร้านค้าเหรียญมิตรภาพ เพิ่มอัตราแยกส่วนอุปกรณ์สำเร็จครั้งใหญ่สำเร็จขั้นสูงสุดกับน้อง diane ก็จะหมดในวันพรุ่งนี้นะครับ และสุดท้าย เพิ่มรางวัลกิจกรรมบรรลุจำนวนครั้งก็จะหมดในวันพรุ่งนี้เช่นกันครับสำหรับใครที่ยังเคลียร์คอนเทนต์ไหนไม่เสร็จนะครับวันนี้ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยด้วยเพราะถ้าไปเคลียร์พรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยอาจจะลืมหรือว่าอาจจะไม่มีเวลาเคลียร์นะครับในช่วงเช้าแล้วก็พลาดได้นะส่วนอีกอย่างหนึ่งที่หมดในวันพรุ่งนี้ครับก็จะเป็นแพ็กเกจครบครึ่งปีครับจะมีแพ็กเกจการันตี เอส เอส อาร์ ฉลองครบครึ่งปี แพ็กเกจตั๋วสุดพิเศษฉลองครึ่งปี หนึ่ง กับ สอง นะครับ แพ็กเกจรับอัศวินทุกวันก็จะหมดพรุ่งนี้เช่นกัน แพ็กเกจขอบคุณฉลองครบครึ่งปี แพ็กเกจเทศกาลฉลองครบครึ่งปี หนึ่ง กับ สอง แพ็กเกจพัฒนาสุดพิเศษ หนึ่ง กับ สอง และสุดท้ายแพ็กเกจเพชรฉลองครบครึ่งปีครับโอเค ก็สำหรับรายละเอียด Update คร่าวๆทั้งหมดก็จะตามนี้นะครับคอนเทนต์ ก็ต่อมาเดี๋ยวเราลองมาดู Final Boss DiAnne กันหน่อยครับ นี่มีคลิปด้วยนะ เดี๋ยวเราก็ดูคลิปไปพร้อมๆกันเลยครับ มา นี่ครับ ก็น้อง DiAnne ก็ดู โหดมากนะ อันนี้ ulti ใครไม่เคยเห็นเต็มๆนะครับ ก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับ ก็สำหรับความสามารถของบอส DiAnne คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านกัน บอสตัวนี้เนี่ยมีธาตุสีฟ้าหรือว่าเป็นธาตุว่องไวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครธาตุสีเขียวพลังชีวิตจะได้เปรียบบอสมากครับ นอกจากนี้จะมีความสามารถในการถอน debuff ทุกครั้งที่เริ่ม turn นะครับ โจมตีโดยไม่สนหลบหลีกครับ ใช้ skill ฟื้นฟูไม่ได้ เพิ่ม damage ที่สร้างแก่ธาตุได้เปรียบอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้สีแดงนะครับผมบอกเลยว่าลำบากมาก ลด damage ที่ได้รับจากการโจมตีกลับถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่ระวังนะครับ คือเราต้องระวัง skill แตกร้าวครับ บอสจะสามารถทำการสร้าง damage รุนแรงแก่ศัตรูที่มีเอฟเฟกต์ buff skill และ skill กระหน่ำที่ทำให้ศัตรูหมดสติได้ครับ สำหรับระดับความยากนะครับ ก็จะมี สาม ระดับเช่นเคย Hard จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับ Extreme หนึ่งแสนสี่หมื่น และสุดท้ายระดับ Hell จะอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น นะครับ ข้อมูลสำคัญนะครับ ใน phase แรก เมื่อฟิลเล่หรือว่า summon ของ DiAnne ตายนะครับ จะคืนชีพแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตของอัศวินศัตรูนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวเมื่อโรสตายนะครับ จะฟื้นคืนชีพและจะลดพลังชีวิตสูงสุดของพวกพ้องครับ นอกจากนี้ phase ที่หนึ่งเนี่ยจะมีการล็อกเกจท่าไม้ตายของอัศวินศัตรูนะ และสุดท้าย Final Boss DiAnne จะเพิ่มพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่จบ turn ครับ ส่วน phase ที่สองนะครับ เมื่อฟิลเล่ตายนะครับจะคืนชีพแล้วก็ลดพลังป้องกันของพวกพ้องครับ ส่วนโรสเนี่ยเมื่อตายจะคืนชีพเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลดอัตราทนทานของพวกพ้อง และสุดท้าย Final Boss DiAnne นะครับจะเพิ่มพลังโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่จบ turn ครับสำหรับของรางวัลที่แลกได้นะครับจากกิจกรรมคอนเทนต์นี้นะก็จะก็จะมีตามนี้เลยครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนเดิมเลยนะ คุณคุณหน้าคุณตากันดีนะครับ และแน่นอนว่าก็มาพร้อมกับอันดับรางวัล ranking ด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดเราได้ top ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย สิ่งที่ได้แน่ๆนะครับ ได้หิน UR สีม่วง ห้า เม็ดนะครับ กับสร้อยคอวิวัฒน์ระดับ เอส เอส อาร์ นะ ส่วนระดับสูง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เนี่ยเป็นระดับที่คนค่อนข้างคาดหวังกันเยอะนะ ก็จะได้คอนไบเซลถึง สิบ อันกับทั่งอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ อันนะครับ ส่วนรางวัลอื่นๆก็จะตามนี้เลยครับ ต่อมาก็จะเป็น Update สุดท้ายของวันนี้ครับ แจ้งเกี่ยวกับศึกจัดอันดับเทศกาล ประลองใบเซลชั้นสูงซีซั่นที่สองนะครับสิ่งที่สำคัญครับเรามาดูกฎกติกากับ buff ประจำซีซั่นกันดีกว่ากติกาประจำซีซั่นนี้นะครับต้องบอกว่าใครที่ปั้นตัวละคร R กับ เอส อาร์ ไว้นะครับผมบอกเลยว่าได้ใช้แน่นอนครับเพราะว่ามันจะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวิน R นะครับเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ stat พื้นฐานของอัศวินระดับ เอส อาร์ เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับส่วน buff รายสัปดาห์นะครับสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับอัศวินทั้งหมดจะเพิ่ม damage ที่สร้างจาก skill โจมตีเดี่ยวอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เหมือนเคยผ่านไปแล้วนะรอบนึงสัปดาห์ที่สองอัศวินทั้งหมดจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่สามจะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินครั้งละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเกจท่าไม้ตายของศัตรูและอัศวินพวกพ้องหนึ่งจุดนะครับโอเคก็สำหรับเทศกาลใบเซลนะครับใครที่จะเล่นไต่อันดับนะครับก็ดูจาก buff รายสัปดาห์แล้วก็เตรียมตัวปั้นตัวรอได้เลยนะและสุดท้ายครับก่อนที่จะจากกันนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดู Final Boss diane อีกรอบแล้วกันว่าเขาใช้ตัวอะไรนะซึ่งคลิปก่อนหน้านะครับที่ผมได้พูดไปนะผมบอกเพื่อนไปแล้วว่าไอซาราโทรัสเนี่ยมันน่าจะมาพร้อมกับ Final Boss diane ครับเพราะว่ามันเป็นตัว key ที่จะทำคะแนนได้สูงนะสำหรับบอสตัวนี้ซึ่งทีมที่ใช้ทำคะแนนกับบอส diane นะครับส่วนมากคนจะใช้ทีมนี้กันครับใช้เป็นลิเลียฟ้านะครับซาราโทรัสดัตมานฟ้าและสุดท้ายใช้เป็นเฮนดิกเซนสีเขียวนะครับระดับ เอส อาร์ พูดง่ายๆก็คือทีมสายเจาะเกราะนะส่วนตัวละครอื่นๆนะครับที่สามารถใช้ได้ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะก็จะมีเป็นอลิซาเบธฮอกสีเขียวนะครับระดับ เอส อาร์ เดลิเอลีสีเขียวครับไวไฮสีฟ้าแล้วก็เจริโก้สีฟ้านะครับส่วนอีกทีมนึงครับตัวละครที่ใช้ได้ดีเหมือนกันนะก็จะเป็นป่าเขียวนะครับมอนสปีดเขียวเอทรอซ่าแล้วก็อาริโอนี่นะครับก็สำหรับตัวละครแนะนำผมก็พูดประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าคลิปที่แล้วผมก็พูดไปแล้วนะครับต่อมาเดี๋ยวเรามาดูซาราโทลัสดีกว่าว่า tier เขาอยู่ระดับไหนนะครับก็ก่อนที่ผ่านไปซาราโทลัสนะครับสำหรับ collabo ที่กำลังจะมานะซึ่งผมคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้ที่จะมาในเดือนสิบเอ็ดครับเพราะอย่าง collabo Attack on Titan เนี่ยตอน collabo ไททันหมดของเซิร์ฟ Japan ครับของเรามันก็มาเสียบต่อเลยนะแต่เดือนนี้เนี่ยน่าจะยังไม่มาครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเล็งตัวละคร เค โอ เอฟ อยู่นะครับสามารถเก็บเพชรดองรอไว้ก่อนเลยผมว่าน่าจะดีกว่านะก็ดูจาก tier ครับโอ้โหแต่ละตัวผมบอกเลยนะว่าตู้ตู้ collabo ตู้นี้เนี่ยเปิดยังไงก็คุ้มครับโอเคแต่เอาเป็นว่าเรามาดูตัวละครซาราโทลัสกันดีกว่าซาราโทลัสนะครับปัจจุบันอยู่ที่ tier A บวกครับของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะอันนี้จะเป็นของเว็บเกมวิดนะครับส่วนอีกเว็บนึงนะครับเว็บออเทอร์มาเนี่ยเขาจะให้อยู่แค่ tier B เท่านั้นครับนี่นะอยู่ตรงนี้ครับก็ก่อนอื่นเลยเรามาดูเว็บเกมวิดนะครับสำหรับเกมวิดเนี่ยให้ tier A บวกนะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าซาราโทลัสเนี่ยไปโหมดความยากระดับสูงได้ S บวกครับถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้เฉพาะทางในด่านยากๆได้ดีนะครับแต่ว่า พี วี พี เนี่ยได้แค่ C เท่านั้นครับแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นโหมดใหม่นะครับ พี วี พี สามสาม หรือว่า พี วี พี พี วี พี แบบ auto นะก็ได้ A บวกเช่นกันครับสำหรับตัวละครตัวนี้การฟาร์มได้ A บวกนะครับและสุดท้าย Passive ได้แค่ C เท่านั้นครับซึ่งซาราโทลัสนะครับในอนาคตเนี่ยจะลงตู้ใน Gacha part ที่สองนะเพราะฉะนั้นใครเปิดตู้นี้ไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องห่วงว่าอนาคตเราจะไม่ได้นะเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้อย่างแน่นอนครับสำหรับคอนเทนต์ระดับสูงที่ไปได้ดีนะครับสำหรับซาราโทลัสก็จะมีสองคอนเทนต์ครับสำหรับเว็บนี้ที่ให้คะแนนนะเป็น Final Boss diane ครับแล้วก็ บอสเอเน็กนะครับสองตัว เซตอุปกรณ์ที่แนะนำให้ใช้นะครับ ก็ใช้เป็นเซตโจมตีป้องกันมาตรฐานเลยครับ โจมตี สี่ ชิ้น ป้องกัน สอง ชิ้น แล้วก็ออปชันเสริมเนี่ยเน้นเป็นโจมตีกับป้องกันครับ โอเค ต่อมาเรามาดูอีกเว็บนะครับ เว็บออเทอร์มานะสำหรับออเทอร์มาเนี่ยได้คะแนน แปดสิบหก เต็ม หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งคอนเทนต์ที่ไปได้ดีที่เว็บนี้ให้นะครับ ก็คือการฟาร์มครับ ได้ S tier เลยนะ แล้วก็ Final Boss King เหมือนกับเว็บเกมวิดนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็น Final Boss diane นะครับ ก็สุดท้ายนะครับ เรามาดูความสามารถของตัวละครที่กำลังจะ Update เข้ามาพรุ่งนี้กันดีกว่าครับสำหรับสกิลแรกของซาราโทรัสนะครับ จะสามารถโจมตีศัตรูทุกเป้าหมายได้นะครับ พร้อมกับมีความสามารถ Shatter หรือว่าโจมตีแบบไม่สนใจค่าต้านทานนะตรงนี้ ส่วนสกิลที่สองนะครับ Sword of the Lightning God นะครับ ท่านี้เนี่ยจะมีท่าชาร์จอยู่ครับ จะเป็นท่าโจมตีที่ไม่สนใจพลังป้องกันนะ พูดง่ายๆก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยทั้งสองท่าเป็นการโจมตีแบบทะลุเกราะกับทะลุต้านทานหมดเลยครับ แต่ว่าท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าโจมตีเดี่ยวนะครับสำหรับท่านี้ ส่วน ultimate นะครับของซาราโทรัสจะโจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวอย่างรุนแรงครับถึง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ damage นะที่เลเวลหนึ่งแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ชาร์จหรือว่าไม่สนใจค่าพลังป้องกันด้วยครับ ส่วน passive นะครับเมื่อซาราโทรัสโจมตีศัตรูนะครับแล้วก็ไม่ติด Critical Hit นะครับจะเพิ่ม damage ของสกิลตามจำนวน Critical Rate ของฮีโร่ตัวนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่า Critical Rate ของตัวนี้มันเริ่มมา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งบอสต่างๆเนี่ยส่วนมากมันจะมีค่าต้านคีสูงอยู่แล้วนะครับ ค่า damage ที่เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มอีกเยอะมากๆครับสำหรับตัวละครตัวนี้ แต่ตรงนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามันไม่รวมใน พี วี พี นะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะแก่การใช้ พี วี พี ครับ พูดง่ายๆก็คือตัวละครตัวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันสร้างมาเพื่อเอาไว้สู้กับ Final Boss diane โดยเฉพาะเลยนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป Update ข้อมูลข่าวสารวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตาม ขอบคุณคุณท็อปซีเคเกมเมอร์แล้วก็สมาชิกผู้สนับสนุนช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ซาราโทรัสถ้าถามว่าผมสุ่มไหมนะ ผมก็บอกเลยครับว่าผมไม่พลาดแน่นอนครับ อาจจะมาสุ่มสักหนึ่งการันตีอะไรแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ไว้เท่านี้จริงๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ